ไปน้ำตก เออจะไปน้ำตก จะไปน้ำตก
วันนี้เด็กๆอยากไปเล่นน้ำครับ เลยพาไปเล่นน้ำหน่อยวันนี้
เดี๋ยวขอเข้ากล้องด้วย
ระหว่างทางนะครับที่เราไปกันก็จะผ่าน
เฮ้ยได้ไหม
วัดวัดหนึ่งเขากำลัง สร้างพระพุทธรูปนะครับ สวยงามมากนะครับวันนี้ น่าเป็นถนนมิตรภาพ
เขา
เดินทางมันก็ใกล้จะถึงนะครับ
เขา
ก็ไม่ไกลจากที่ผมอยู่นะครับประมาณสัก
ถึงแล้วเข้าไปเลยฮะ
10 กว่ากิโลเองครับ นี่บริเวณทางเข้าน้ำตกนะครับ เด็กๆมาถึงก็ชอบเลย เด็กๆจะมาเล่นน้ำนะพามาเล่นหน่อย
วันนี้ สวัสดีค่ะ
มีสะพานแขวนครับ
เฮ้ย
เราอยู่ฝั่งสระบุรีแต่
อยู่ที่น้ำตกหมวกเหล็กนะคะจังหวัดสระบุรี
จะไปเล่นน้ำฝั่งโคราชนะครับ
มีจะพาไปรับชมกัน
ข้ามสะพานไป เป็นสะพานแขวน น้ำใสมากนะครับ ดูน้ำตก ระหว่างทางเราเดินเข้าไปก็ประมาณนี้ครับ
น้ำนี่ใส
จากจุดที่รถจอดเดินประมาณสัก 300 เมตรน่าจะถึงตัวน้ำตก นี่ครับ บริเวณน้ำตกเป็นน้ำตกที่ใสนะครับของสระบุรีครับของแก่งคอย หมวกเหล็กเนาะ เล่นน้ำยังไงก็ไม่ขุ่นครับน้ำตกนี่
น้ำใสมากนะครับ
ชอบพาเด็กมาเล่นน้ำครับ ดูน้ำใสมากเย็นเลยครับน้ำตรงนี้ นี่มันเป็นช่วงเช้าอยู่คนไม่ค่อยเยอะ ตรงนี้มีปลาครับ ผมเอาอาหารมาให้ปลาเลย ข้างหน้าตรงที่เราลงทะเบียนเข้าอ่ะเขาจะมีขายอาหารปลาหรือว่าตรงนี้เขาก็มีขายนะ อาหารปลา เด็กๆพวกนี้เล่นน้ำชอบใหญ่เลย บริเวณน้ำตกนะเขาไม่มีที่ทิ้งขยะนะ
มากนะครับตก
ถือมาเท่าไหร่ก็ต้องเอากลับเท่านั้นนะ เขาไม่มีถังขยะไว้ข้างใน เนี่ยเห็นปลาไหมแวบๆน้ำใสมากเลย เย็นด้วย
น้ำใสมากเลยนะครับ
บริเวณน้ำตกก็ประมาณนี้ครับ
เย็นใสเย็น
เดี๋ยวพาไปชมอีกทางน้ำอีก ตรงต้นน้ำครับดูน้ำครับ ใสมากมองเห็นตัวปลาเลยครับนี่เป็นฝูงปลานะครับ แต่ลึกนะครับน้ำแถวนี้ น่าจะประมาณสัก3 เมตร ดูเห็นตัวปลานะครับ น้ำก็เขียวสวย ประมาณนี้นะครับ เด็กน้อยหมดฤทธิ์ละเล่นน้ำเยอะเกินครับสวัสดีครับ สำหรับการรับดูรับชมครับ